มาเกมแรกก็หวานเจี๊ยบแล้วครับผมมันกำลังไฟกันอยู่เพิ่งไฟกันเสร็จแล้วก็แจมนะครับจังหวะนี้เราเคลียร์ได้เราชนะเราก็ได้ของออกไปแบบจุกๆนะครับผมก็ดูครับผมว่าผมเล่นกันยังไงเนาะ
ไม่ตายวิ่งข้ามไปแล้วทางเดิน ทั้งคู่เลย ข้างบนข้างบนชั้นสองฝั่งนี้ ไอ้เชี่ยบอทมาไงวะเนี่ย เดี๋ยวนะผมโดนแฟลชสตันผมเลยไม่ได้ ผมจะวิ่งอ้อมไปอีกทางหนึ่ง
คือจังหวะเนี้ยผมก็เลยแบบเฮ้ยขอกินยาแก้ปวดก่อน คือเพื่อนออกมายิงแล้วโอเคคือสวยครับจังหวะนี้
เหมือนจะตายปะ
ก็คือผมรอแบบว่ากินยาแก้ปวดเพื่อที่จะยิงเขามันจะให้ตัวเองไม่ต้องแบบว่าเขาเรียกว่าเวลาเจ็บแขนหรือว่าเจ็บขามันจะเป้าไม่ส่ายนะครับผม
โอเคโอเค ไม่เคลียร์นะยังไม่เคลียร์ไม่รู้เคลียร์ป่ะนะ ผมรีเลือด โอเคครับ
ก็ฟาร์มกันครับอันนี้ผมก็ดูครับหลังจากศพที่ ฟาร์มอันนี้ศพที่เพื่อนยิงเราก็อย่าไปเก็บศพที่เพื่อนยิงนะครับผมอย่าหาทำนะครับ
ใต้ตีน
ไปหาเก็บศพอื่นไปดูศพอื่นเลยที่มันยิงกันแล้วนี่เพียบเลยเห็นไหมก็ดูครับ คือถ้าเราเจอปืนที่มันดีกว่าปืนเราอะเราหยิบมาเล่นเลยครับแล้วเราก็วางปืนเราทิ้งไว้ถ้ามันมีแม็กมีอะไรเล่นนะเราก็หยิบมาเผื่อเลยครับ
มีอยู่ในเช็คในศพดิน่าจะมีอยู่นะไอ้พวกนี้ชุดเต็มเลย
อืมเนี่ยผมจะหยิบมาไว้แบบติดตัวไว้แต่ว่าจะไม่ติดไว้สองกระบอกนะ อืมอันนี้จังหวะนี้เพื่อนก็เคลียร์ข้างนอกไปแล้วเห็นไหม
อีกตัวเหมือนวิ่ง
แต่ว่ามันยังมีเหลืออยู่ครับอีกตัวสองตัวนี่แหละเออผมก็เลย
ตัวเหมือนวิ่งมาใกล้มากเลยนะ
ต้องเดินเคลียร์ครับเคลียร์ให้สุดอย่าให้มันเขาเรียกว่าอะไรนะอย่าให้มันเหลือไม่งั้นมันจะดักเราตอนออกได้ครับ จังหวะนี้ผมเลือกที่จะแบบเดินหาเลยว่ามันอยู่ตรงไหนเกาะเรามีหมวกเรามีครับ เช็คเลยครับเรา คือไม่จำเป็นต้องงกของงกอะไรครับระเบิดอะปาเช็คได้ปาเช็คเลยครับให้มันวิ่งวิ่งออกจากมุมมันเพราะว่าเราอะไม่รู้ว่ามุมมันอยู่ตรงไหนครับอันนี้จังหวะนี้ผมเดินเช็คสุดเลยนะ ให้มันเปิดเสียงเรายิงสวนแค่นั้นครับจังหวะอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็รอให้เพื่อนเดินแบบเดินตามหรือหาตำแหน่งมันครับ ผมจะเล่นตำแหน่งเดินไล่อย่างเดียวเลยนะส่วนมากครับ
ตายแล้วแต่ละลิ้นหน้าผาก
โดนยิงตายผมก็ ไม่ได้ฟรีนะครับผมคอนเทนต์เนาะทุกคน
มันส่องไปทางบ้านที่เราอยู่ตอนตอนแรกอะ แต่เรามูฟมาอีกทางแล้วนะ น่าดิ เออเฮ้ย
คือเนี่ยพอมันเปิดจุดเราเราไม่ตายอ่ะคือเราต้องพันยาแล้วก็หา timing บุกมันให้เร็วนะครับผมเดี๋ยวผมว่า เริ่มที่จะพันยาพันยาแล้วปุ๊บ
ไปเจอแล้ว ขวาใต้ตายตายตาย โอ้ ลูกหมดพอดี
คือผมอะหรือเพื่อนอะยิงโดนหน้าเขาแล้วเราตายเลยครับมันไม่น็อกผมก็เลยไม่มั่นใจว่ามันมีอีกตัวหนึ่งหรือเปล่าครับผมเดินแบบเดินเช็คเดินดูเลย
ผ่าขอผ่าตัดนะเพื่อน หกวิสิบหกนาทีนะเราต้องไอ้นี่ละ
ชนี้อ่ะเนี่ยได้ยินเสียงอีกตัวหนึ่งคือผมมองว่าของเขาอะไม่ค่อยดีเว้ยเราอะยิงสู้ได้สบายๆอยู่ครับ
เยอะชิบหาย
ถ้าเขาไม่ได้ยิงโดนหน้าแล้วนะ อันนี้ก็เป็นบอทครับผมก็เลยแบบโอเคเคลียร์คือในข้างในนั้นมันประมาณสามตี้รวมเราเป็นสี่ตี้แล้ว อีกตี้หนึ่งน่าจะไม่มีแล้วครับผมก็เลยฟาร์มสบายๆกันเลยแล้วก็ออกกัน อันนี้เกมนี้น่าจะได้ H โฟร์ แล้วก็ M โฟร์ สามกระบอกมั้ง อันนี้ผมก็เก็บ H โฟร์ มากระบอกหนึ่งนอกนั้นก็ ไม่รู้ว่าเพื่อนได้ไปสองกระบอกหรือสามกระบอกนะเกมนี้แต่ผมก็เดินฟาร์มกันบ่อยครับเคลียร์ฟาร์มเล่นแค่สองคนครับของมันจะได้แบบ ฟูๆแต่ว่าข้อเสียก็คือถ้าตายก็ไม่ได้ของกันแต่สองคนสามคนกำลังดีครับสี่คนผมว่าไปลงคลังแสงดีกว่านะส่วนตัวนะ
น่าจะใช่
อิ่มๆไปครับเกมนี้ออกไปห้าแสนกว่าๆเลยนะถ้าจำไม่ผิด เอา หวานจับ <laughs> ห้าแสน ดูเกมนี้ครับเข้ามาถึงปุ๊บก็เจอเลยครับบอส คือบอสอะผมจะสลับกันนะครับใครใครได้ H โฟร์ ไปแล้วก็จะเปลี่ยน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 ผัดกันไปนะครับผมอืมบางทีบอสไม่จะมี H โฟร์ กับ M โฟร์ ออกมาสองตัวพร้อมกันหรือสามตัวไม่มั่นใจว่าเคยเห็นสามตัวหรือเปล่าครับแต่เกมนี้ผมเล่นอะ <laughs> ผมลืมเอายามาเว้ยโคตรสวยอะผมก็เลยแบบว่าต้องเฉลี่ยยาแต่ว่ามันมีคนอะเข้าไปข้างในแล้วครับ แต่ว่าบอสนั้นมันอะไม่ไม่วิ่งตามเว้ยแปลกเว้ยอันนี้ใครรู้บ้างครับว่าบอสมันจะไม่เดินเข้าห้องไหนอะเออแต่บอสเขาไม่ไม่เดินตามไอ้คนนี้เว้ยไอ้คนที่มันเข้าก่อนผมอะผมก็เลยงงๆว่า
มาเต็มเลยวะ
ทำไมบอสมันไม่วิ่งเข้าไปกูไอ้ตี้นั้นวะอันนี้ผมมาช้ากว่าไอ้ตัวข้างในที่เขาอยู่อีกนะเออแล้วผมก็โดนยิงหลังมาแบบเนี่ยบอสมันเกิดตรงนี้เว้ยผมก็ซวยเลยเพื่อนวิ่งเข้ามาก่อน <laughs> ดู จะตาย
พี่โดนอะไรอ่ะ
โดนบอดเหรอ
คือมุมที่ผมเช็คเนี่ยทุกคนเล่นมุมเนี้ยบ้านเนี้ยต้องเช็คมุมนี้นะครับผมมันเป็นมุมที่เขาจะเนี่ยเห็นไหมเขาจะมาเช็คนะครับศัตรูจะเช็คมากๆนะครับมุมเนี้ยผมก็เลยแบบว่ารู้มุมอ่ะ เออพอเช็คปุ๊บผมโดนผมยิงแบบปักแตกเรียบร้อย
ผมก็ลืมมายาเพิ่มเลือดมา
หวานเจี๊ยบเลย M โฟร์ ยังไม่ได้ยิงสวนเลย <laughs> ช็อตนี้ก็คืออร่อยแล้วเลยครับเสร็จแล้วก็ฟาร์มครับฟาร์มมีคนแล้วก็เคลียร์คนครับอันนี้
บอสตายเลยเก็บโทเทมมา
มีตัวเดียวเหรอ
ก็ ฟาร์มไปเรื่อยๆ
อ่ะ
เกมนี้สบายครับ ฟาร์มเสร็จก็ เอ๊ะเขาเรียกว่าเคลียร์เสร็จก็ไม่มีคนมาแจม ไม่มีคนมาอะไรเลย ผมก็วางโทเค็นบอสแล้วก็ออกเลยนะครับผม คือสองเกมรวมๆก็หกแสนเจ็ดแสนอ่ะ ก็โอเคอยู่นะครับ ชั่วโมงหนึ่งก็ดีครับ เกมเขาเรียกว่าอะไร map นี้ผมผมว่ามันฟาร์มง่ายสุดแล้ว มันมันส่วนมากมันเข้ามายิงกันข้างในนี้เลยครับผมไม่ค่อยมีดักกันเหมือนพื้นที่ไร่อะไรเงี้ยเนาะ ส่วนของก็ของดีเยอะด้วยนะครับผม ใครที่ชอบคลิปแบบนี้หรือว่าเทคนิคอยากได้เทคนิคอะไรก็คอมเมนต์บอกกันได้นะทุกคนเดี๋ยวผมจะมาทำแนะนำให้เพื่อนๆนะ ต่อไปเดี๋ยวจะทำแนะนำว่าเออควรวิ่งยังไงควรเดินยังไง จุดปะทะมันมีตรงไหนบ้างเนาะทุกคน กันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย
ค่าย อาร์ วี มันโดนรอบ